เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับโอ้โหสุดพิเศษนั่นก็คือน้องอลิสนางฟ้านั่นเองนะครับเราจะมาทำการรีวิวโดยการลง PVP นะครับก็คือว่าทำไมคนถึงบอกว่าอลิสนางฟ้าเนี่ยมันดีนักดีหนามันมีอะไรดีทำไมมันเป็นตัว meta ทำไมมันเป็นตัวระดับ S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  นะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของอลิสคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้โหอย่างแรกเลยนั่นก็คือน่ารักไอ้เหี้ยน่ารักจัด แล้วก็เรามาดูในส่วนของ skill ครับผม skill ที่1นะครับทุกคนคือที่1ดาวเนี่ยมันจะเป็น skill โจมตีธรรมดาแหละคือมันจะสร้าง damage 200% ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็ที่2ดาวนะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาโดยการทำให้หมดสติเป็นเวลา1 turn หมดสติก็เหมือน stun นะทุกคนแล้วก็สิ่งที่เพิ่มมานอกจากการ stun แล้วเนี่ยนะครับมันยังมีการถอนตั้งท่าของศัตรูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเอาเอสทรอสซ่าไปดักน้องอลิสบอกเลยไม่มีทางนะครับในส่วนของ3ดาวครับก็มีการถอนตั้งท่าเหมือนเดิมครับแต่ว่าก็จะเพิ่ม damage มาเป็น 250% นะครับแล้วก็เพิ่มมาเป็นการ stun 2 turn นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่า มันเกรียนนะครับมันเกรียนตรง stun ไม่พอแล้วมันถอนตั้งท่าด้วยเนี่ยทุกคนแม่งสุดจัดแล้วก็ในส่วนของโล่ของอลิสครับคือโล่ของอลิสเนี่ยที่1ดาวมันจะสร้างเป็นโล่ 150% ของพลังโจมตีแก่พวกพ้อง1 turn นะครับก็คือนับเป็น turn นะของอลิสเนี่ยจะนับเป็น1 turn นะครับแต่ว่ามันพิเศษตรงนี้ครับเมื่อถูกโจมตีเนี่ยมันจะรับ damage เฉพาะ stat พื้นฐานเท่านั้นนั่นก็คือนับแค่พลังโจมตีครับไอ้พวกเจาะเกราะพวกอัตราคิ damage คิอะไรเนี่ยคือจะ ใช้ไม่ได้กับเกราะของอลิสนะครับโอ้โหที่2ดาวนะครับมันก็จะเพิ่มมาเป็นสร้างม่านป้องกัน 200% ของพลังโจมตีที่3ดาวก็จะเป็น 300% ของพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มมาเป็น2 turn นั่นเองอ่ะเรียกได้ว่าก็เป็นเกราะที่โกงมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ ulti ครับผม ulti ของอลิสเนี่ยมันจะทำการฟื้นฟู 30% ของพลังชีวิตสูงสุดของพวกพ้องทั้งหมดนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันจะสร้างสะท้อน damage ที่ได้รับ 40% เป็นเวลา2 turn ครับก็คือมันจะเป็นโล่กลมๆนะครับเป็นโล่สะท้อนนะเวลาใครตีเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำการสะท้อน damage ที่รับไป 40% นะครับและมอบเอฟเฟกต์ฟื้นฟูพลังชีวิตครึ่งหนึ่งตาม damage ที่สะท้อนนะครับก็คือแบบว่าคือมันสะท้อนไป 40% แล้วมันก็ฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองด้วย 20% อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนและในส่วนของ passive ครับคือ passive ก็เป็น passive ที่เรียกว่าโกง passive หนึ่งของเกมนะครับโกงสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือหากอัศวินพวกพ้องเสียชีวิตครับจะคืนชีพไปยังพลังชีวิต จะอธิบายอย่างนี้แล้วกันครับคือถ้าเกิดเพื่อนมันตายก็ทำการชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมานะครับก็คือการชุบชีวิตเนี่ยจะชุบชีวิตขึ้นมาให้เลือดเหลือเท่ากับเลือดก่อนตายนะครับสมมติว่าเลือดเราเต็มแต่โดน ulti ป๋านะครับโดน ulti ป๋าจนตายอลิสก็จะชุบขึ้นมาเลือดเหลือเต็มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือดเหลือน้อยๆอะไรแบบว่าเหลือประมาณ 10% 5% อะไรเงี้ยถ้าเกิดจะชุบชีวิตอลิสก็จะชุบชีวิตเพื่อนให้เหลือเลือดก่อนตายนั่นก็คือ5หรือ 10% ที่เหลือ อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะรับมืออลิสก็คือว่าทำให้ใกล้ๆตายก่อนแล้วค่อยปิดนะครับเพราะว่ามันจะคืนชีพโอเคก็ประมาณนี้ครับและทีมที่เราจะใช้กันในวันนี้นั่นก็คือทีมนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเริ่มแรกเนี่ยผมอยากจะรีวิวกับทีม meta นะครับ meta จัดๆไปเลยนะครับที่เขาบอกว่าอลิสเข้ามาแล้วมันจะเปลี่ยนแปลง meta นั่นก็คือทีมนี้เลยนะครับแต่ว่าใน week ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับคือมันจะเป็น PVP แบบ 4-4 เว้ยที่สามัญนะครับมันก็เลยคิดว่ามันอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่ว่ะเวลาที่มันไปเจอทีมเจาะเกาะเลยไงเนี่ยมันอาจจะสู้ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามัน 4-4 ไง แล้วทีมเนี้ยความจริงมันจะโหดตอน 3-3 เว้ยเพราะว่าเมอร์ลินจะอยู่แค่ตัว sup อะไรเงี้ยนะครับทุกคนโอเค 4-4 ก็ช่างมันครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันนะครับก็รหัสนี้ก็เป็นรหัสของน้องรัก 6NNR นั่นเองนะครับยืมรหัสของน้องมานะครับแต่ว่าดัตร้อยก็ ulti 3คิงก็ ulti ยังไม่เต็มนะครับก็อาจจะสู้ยากหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรจะได้เป็นการรีวิวแบบตรงไปตรงมากันเลยปะเอาละครับทุกคนใน turn แรกครับ โอ้โหเหมือนจะมาเจอทีมดักอลิสอะไรอย่างเงี้ยวะ คือป๋ามาก่อนเลยครับอันดับแรกนะก็ถ้าเกิดป๋ามาอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสสูงที่เราจะตายได้ <laughs> เอ้า เกรงกลัวทีม meta ยังไงล่ะทุกคนถึงกับต้องกดออกอะครับโอ้ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยอะ ผมรู้สึกเสียเปรียบด้วยซ้ำแล้วเมื่อกี้เนี่ยฮะ เอาละครับทุกคนในรอบที่2หวังว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่กลัวจนหัวหดแล้วกดออกนะครับโอเคมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โหเข้ามากับทีมเจาะเกราะนะครับซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับทีมนี้คือดัดมาแม่งฟาดฟาดไม่ยั้งอ่ะทีมเนี้ยนะครับแล้วก็มีป๋าด้วยที่ช่วยทำ damage นะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับฝ่ายตรงข้ามก็เปิดมาด้วยการใช้ป๋า <laughs> ใช้ป๋าโจมตีนะครับแต่ว่า จะบอกให้นะครับว่า ถึงจะเป็นทีมเจาะเกราะนะครับ แต่ว่าเมื่อเรากางโล่แล้วเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าเจาะเกราะก็เจาะเกราะเถอะครับผมตอนนี้ผมจะเรียก ulti ทั้ง2ตัวนั่นก็คืออลิสแล้วก็ ดัตนะครับมา ปึ๊บนี่ไง ทีมเจาะเกาะแต่ว่าเมื่ออลิสสร้างโล่มาปุ๊บเจาะเกาะก็ไม่มีความหมายครับ คือป่าต้องพังโล่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะรับแค่ damage จาก stat พื้นฐานเท่านั้นนั่นก็คือพลังโจมตีแค่นั้นเองคือดัตมันก็ไม่มีผลกับเพื่อนๆอ่ะ นี่ไง ปึ๊บโอ้โหแรงนะเนี่ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่ะ โอ้ยแช่ดัตเรียกถูกแล้วหรอลืมคิงไปหรือยังจ๊ะนี่เราลืมคิงไปแล้วหรือไงอ่ะเพื่อน ปึ๊บไง บึ๊บไงแล้วก็บึ้มหน่อยเป็นไง คืออาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็นะครับอลิสก็ฮิวเลือดขึ้นมา 30% นะครับ ulti ขั้นหนึ่งนะ โอเคโจสเต โจสเต ดัดฟาดไปลูกบึ้มไป บึ้มโอ้ย ulti 3นี่แหละทีม meta ของจริงบอกเลยแล้วก็ ต้องกดออกอะครับคือแบบไม่ได้อะมันสู้ไม่ได้ โอ้มันสู้ไม่ได้ก็ต้องกดออกสิครับแหมเอาละครับทุกคนในรอบที่3ก็มากันอีกแล้วครับ ใครวะเนี่ย เจาะเกาะอีกแล้วหรอ โอ้เป็นลอสเวนว่ะเอ้ยดัตมันแดงไม่ใช่ลอสเวนครับ ก็ เอา ulti อลิสไปเลยเอ้า มันเซลดิสนี่หว่างั้นก็ไม่เป็นไร ตีเคียวไปเอ้า โอ้ใช้ skill ไม่ทันว่ะ เชี่ยก็มองดูมันก็คล้ายๆดัตมันแดงจริงนะเนี่ยดูดิ ผมก็ไม่ค่อยได้เจอเซลดิสด้วยส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นเซลดิสด้วยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับ โอเค เกาก็ขึ้นให้เคียวครับเขาหวังจะระเบิดเราหรือเปล่า ก็แล้วแต่นะครับ ว้าว ห้ามฮิวว่ะเป็นแผนที่ดีนะเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็อลิสก็ตีไปดิ ถึงเราจะเลื่อนการ์ดไม่ได้แล้วก็เรียก ulti ได้เหมือนเดิมครับ ปับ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 อ๋อเขากะจะเขาน่าจะประมาณว่ากะใช้เคียวแบบฟาดแรงๆอะไรประมาณนี้อ่ะทุกคน แต่ถ้าไม่ตายนะบอกเลยว่าพวกคุณก็ตายครับไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้นี่ของจริงนะเอาดิเคียวจะทำไงครับผมว่าเก็บไม่ได้อะผมว่าเคียวน่าจะเก็บไม่ได้ ก็ทำได้แค่พังโล่ไป อ่ะยังไงต่อ โอ้โหอุ้ยไอ้เชี่ย โอเคครับ โชคดีนะครับที่คิงยังไม่ตาย อันนี้ยังไม่ได้ใช้ passive ช่วยนะครับทุกคนคือคิงยังไม่ตายนะครับ เอาว่ะ เอาว่ะแล้วก็อลิสก็โจมตีเคียวไปอีกรอบหนึ่งครับโอเค ฮิวขึ้นมาก่อนคิงอันตรายอันตราย ปับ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 ก็ตีแรงอยู่นะแรงอยู่นะ คือตอนเนี้ยรวมการ์ด stun ไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันจะโดนลดเกรดนะครับไอ้นี่มันลดเกรดเราเพราะนั้นเราก็ต้องอย่างเงี้ยครับค่อยๆใช้ไปเอาละโอ้โห เฮ้ยเอ้า คิง เอาว่ะ คิงโดนชุบชีวิตครับทุกคนคือ passive ใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ต่อไป เอาไงดีวะเนี่ยปึ๊บเอางี้แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ulti 3ตัวมา จะลดเกรดยังไงว่ามา ก็เหลือแค่กดออกครับทีมนี้มันก็คงต้องกดออกอีกครับทุกคน ปับปับปับเรียบร้อยเคียวตายไฟก็เลิกติดบนหัวเรา แล้วก็เราก็มีโล่ครับ นี่แหละ meta ตัวจริงจะบอกให้อันนี้ขนาด 4-4 นะถ้า 3-3 เนี่ยโอ้โหสุดจัดเนี่ย skill เมอร์ลินผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยครับทุกคนเอาละเกา แต่เกาก็งั้นๆนะครับเพราะว่าเกาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เลือกแค่คิงโอ้โห แล้วแต่ โอ้แล้วก็เลือกเมอร์ลินเหรอเอาแล้วแต่นะครับก็แล้วแต่นะก็โอ้โหคิงผมว่านะปึ๊บ แล้วก็ ลดเกรดคิงครับแล้วก็หลังจากนั้นกางโล่แล้วกันครับเพื่อลดแรงกระแทกนะครับ เพราะว่าเราสู้แรงกระแทกไม่ไหวนะครับทุกคน โอเค ปิ้ง โอเคลดเกรดคิงไปก่อนโอ้โห แต่ว่า ผมดันไปโม้ไงดันไปโม้ไอ้เซลดิสมาตายแล้วตายหาแล้ว หวังว่าโล่สะท้อนจะทำงานได้ดีนะครับลองดูที่จะเป็นยังไงครับเกาเทอร์จะโดน damage เข้าตัวหรือเปล่าแต่คิงผมคงไม่รอดแล้วโอเค เดี๋ยวทุกคนดูว่าเกาเทอร์จะเหลือเลือดเท่าไหร่ครับหลังจากใช้ ulti ปึ้มโดนสะท้อนเข้าไป ยังไง ฮึบเปี้ยงเท่าไหร่โอ้ไม่แรงมากครับสะท้อนไปอีก เปี้ยงแต่ดัดมาว่ะ เฮ้ยเขาไม่ใช้ ulti เซลดิส คืออะไรวะเนี่ย อ๋อไม่อยากใช้ ulti เอาได้ดีครับปึ๊บละกัน แล้วก็ save แล้วกันครับกลางโล่ดีกว่าแล้วก็ใช้เมอร์ลินลดเกรดเซลดิสไปอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกัน ตายไหมเกา โอเคเก็บเกาได้ครับสวยงาม กลางโล่เพื่อ save ครับแล้วก็ นั่นแหละครับลดเกรดไปสวยงาม แก้วอ่ะฝ่ายตรงข้ามว่ายังไงจ๊ะคือผมคิดว่าต้องเก็บคิงก่อนว่ะทุกคนคือเรามีลดเกรดอันเดียวนะครับตอนนี้แล้ว passive อลิสนางฟ้าก็ใช้ไปแล้วด้วย โอ้ฮิวว่ะ เก็บไม่ได้ว่ะทุกคน เอ้าอยู่ดีๆก็เพิ่มดาวให้ทำไมใจดีจังเลยวะเนี่ยเอางี้ละกัน ปึ๊บ แล้วก็ ลดเกรดคิงไปก่อนเพราะว่ามันอันตรายที่สุดครับ เปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยงโอ้ ก็ตึงมืออยู่นะเว้ยทีมนี้นะครับ ปับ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 นี่เพราะว่าเข้ามากับเซลดิสไง คือแบบ ทีมเราเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้ ulti เลยครับเพราะว่าเขามากับเซลดิสเซลดิสก็น่าจะเพ่งเล็งไปทางอาเจนะครับ โอ้อันนี้ก็ฮิวเก่ง โอ้เลือกฆ่าดัดว่ะ
お前を敵にしておくのは惜しい。
ผิดคาดครับ แต่ดีที่ไม่ติดคิเอาดีครับเอาดีครับผม เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ปึ๊บ จะเอาอย่างนี้แล้วกันครับคือเอาให้ตายอ่ะเอาแลกๆกันไปเลยคือถ้าคิงไม่ตายอ่ะยังไงเราโดน ulti เราก็ไม่รอดนะครับ บึ้ม เรียบร้อยสวยงามโอเคเซลดิสคนเดียวก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกมั้งก็มีแค่ลดเกรดอ่ะ เรียบร้อยครับก็ต้องกดออกนะครับ
お怪我はありませんか？
ต้านทานนอนไม่ได้ เป็นไง สวยงามครับ โอเคนะครับในรอบที่4ครับทุกคนโอ้โห ทีมคล้ายๆกันแต่เพียงแค่ว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีอลิสนั่นเองนะครับอ่ะฝ่ายตรงข้ามจะเปิดมายังไงมาว่ากันดูสิคือก็ตัว top ทั้งหมดเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราชนะได้เนี่ยก็เพราะอลิสเลยเอาจริง เอาว่ะเปิดมาด้วยการลดเกรดคิงคือเขาน่าจะกลัวเราใช้ ulti คิงอะทุกคน แต่โทษทีครับผมไม่ได้กะจะมาใช้ ulti คิงนะครับก็ คือเขากลัวคิงเกินไปอ่ะทุกคนเราก็กางโล่อลิสไปก่อน แล้วเราก็ ใช้อลิสโจมตีแล้วกันครับแล้วก็ ดัตตีคิงแล้วกันไป โอเค ฟิง คือโล่ของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพกว่าโล่ของเขานะครับ นั่นเลยครับ ก็ตอดคิงไป ถือว่าเป็นการทักทายนะครับ โอเคเกามาว่ะแต่ว่าเกาก็ทำอะไรไม่ได้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเคสวยงามได้สิครับก็ได้สิครับทุกคน ได้สิครับผมคือรถเกรดผมกลัวรถเกรดไม่เข้าอ่ะตอนนี้ กวาดแม่งเลย กวาดเลยครับ คือตอนเนี้ยเราก็จะมีโล่สะท้อนไง เนี่ยครับ วิ่งบึ้ม แล้วเราก็กวาดไปก่อนครับเพราะว่าเกามันจะโดนโล่สะท้อนอยู่เว้ย อุ้ยลอตเวนเต็มมือ เอาจริงเหรอวะโอ้โหทุกคนตอนนี้ลอตเวนเต็มมือเลยเต็มมือจริงๆครับเต็มมือฝ่ายตรงข้ามเลยนะ โอ้ no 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 สะท้อนไปดีสะท้อนไปดี โอเคครับไม่น่าจะตายนะไม่น่าถึงตายหรอกเกาเทอร์โดนสะท้อนไปปึ้มเดี๋ยวฮิวเลือดกลับคืนมา 20% ของพลังนี่ไงเห็นไหม คือแบบ เกรียนจัด โดน damage ฝ่ายตรงข้ามไม่พอคือผมคิดว่าผมควรจะต้องเอา ulti มาก่อนแล้วก็ ลดเกรดไอ้เจ้านี่ไปเอาอย่างนี้ก่อนลองดูแล้วกันครับ จะรุ่งหรือร่วงนะครับ ก็ตึงมืออย่างว่าแหละเพราะว่าทีมฝ่ายตรงข้ามก็เป็นทีม meta เช่นเดียวกันเพียงแค่เปลี่ยนอลิสเป็นเกาแล้วกัน เปลี่ยนแค่นั้นเองคือเราจะเป็นการมาวัดอลิสกับเกาว่าทีมไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอะไรประมาณนี้ป่ะโอเค ผมเดี๋ยวก็ตก ตายไปเดี๋ยวโอ้ ไอเชียไม่ตาย ย้ำมา คือมันควรจะตายตั้งแต่ตอนที่เลือดเยอะๆอะทุกคน โอ้โห คือ passive อลิสได้ทำงานตอนแบบน้อยนิดอะทุกคนปุ๊บแล้วก็ stun คิงไว้ก่อนครับแล้วก็ อ่ะ กางโล่อลิสไว้ คือเมอร์ลินมายิงกับอลิสเนี่ยโล่เมอร์ลินแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยอะทุกคน ปับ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 นะครับคือป้องกันการฮิวไว้ก่อนเว้ย ตอนนี้ไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามได้ฮิวเว้ยโอ้แต่ดัตลอสก็มาแล้วยากว่ะยาก ยากจริงๆครับงานนี้ยากจริง โอ้โห ulti มา2ตัวนี่ส่งสติกเกอร์เลยเชียว ดัตลอส ulti ผมว่าผมไม่รอดแน่ว่ะ อ่ะเผื่อคิงไม่มีล้างแล้วกันเผื่อไว้นะครับ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคนคือ skill heal เราไม่มาเลย skill heal คิงอ่ะไม่มาเลยครับ ไม่พอให้เราได้แบบ ยื้อชีวิตอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคือถ้าเกิด skill heal มาเราก็จะฟิงฟิงฟิงขึ้นไปอะไรประมาณนี้รอบนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ยอมรับความจริงก็แล้วกันเนาะเพราะว่า skill heal ไม่มา อย่าโม้เนี่ย กูต้องปิดป้ายไว้ข้างหลังนะครับต้องปิดป้ายไว้ข้างหลังว่าอย่าโม้คือถ้าโม้แตกชัวร์เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวอลิซาเบธนางฟ้านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัว meta ใหม่จริงๆนั่นแหละคือหาทีมที่จะมาต่อสู้ได้กันยากแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยด้วยทั้งเป็นการ PVP 4-4 ด้วยมันก็เลยแปลกๆไปนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะมาหาทีมแก้ทางอลิสนางฟ้ากันในคลิป EP หน้าๆนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงทุกคนก็ตัดสินเลยนะครับ Bew PaKorn จะไม่ตัดหรือว่าไม่ทำให้มันเฟกนะครับตามนั้นแพ้คือแพ้ชนะคือชนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกันเย้